ครับเพราะ คุณอ้อเป็นคนดูแลวินไหนครับตอนนี้
วินอะไรเดี๋ยวก่อนนะวินหมบางบัวทองวินไปเซ็นทรัลลาดพร้าวต่อ 37A
ครับ 31A นะครับมีรถทั้งหมดในเครือประมาณเท่าไหร่ครับ
หก 60 คัน
60 คันนะครับในรถ 60 คันเนี่ย ได้ทดลองผลิตภัณฑ์ของ Hydrogen J-Speed ไปแล้วนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันก็ดีอะนะ <chuckles> มันก็เครื่องมันก็นิ่ม
อ่า ครับ
แล้วรถมันก็วิ่ง รถมันพุ่งอ่ะ
อ่า
เครื่องมันเงียบ
ครับ
แล้วก็ประหยัดแก๊ส
ประหยัดแก๊สที่มีตัวเลขอยู่เนี่ยประหยัดแก๊สได้วันละประมาณเท่าไหร่ครับที่
เห็นลูกน้องพูดนะวันหนึ่งตกประมาณ100มั้ง100 กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยเพราะปกติลูกน้องมันจะเติมวันหนึ่ง500
ครับ
กว่าทุกวันนี้มันเติมเหลือแค่300
ครับ
กว่าบาท
ครับ
อืม
นะแล้วก็ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปเนี่ยกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเปรียบค่าเปรียบเทียบแล้วถ้าก็ดีอ่ะ <chuckles>
ครับนะ
มันก็ได้รักษาเครื่องยนต์ด้วยอะไรด้วยมันก็ดี
ครับ นะครับ ก็นะแล้วก็ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีสาร Titanium สารตัวนี้สามารถป้องกันเครื่องยนต์ได้